สวัสดีครับทุกคนครับวิลลับนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ห้องสมุด ส่วนตัวของผมอีกเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องว่าผมอาจจะมีรีวิวหนังเยอะหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้าคลิปนี้ปล่อยประมาณสักวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผมอัดวันศุกร์ก็จะพยายามเร่งตัดต่อคลิปนี้เสร็จลงวันภายในวันเสาร์นี้ถ้าจะเลทก็คือวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์นี้ผมจะดูมาริโอแล้ว แต่ก็นะครับอีกเรื่องนึงที่ผมจะรีวิวอยู่แต่ว่า หาจังหวะอยู่หาเวลาถ่ายอยู่หาเวลาถ่ายอยู่ขออภัยด้วยครับที่มาช้านะครับ เพราะว่าจริงหนังนี้ก็ออกมานานแล้วแต่ว่าผมก็ คือก็ดูนานแล้วเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งหาจังหวะถ่ายได้นะขออภัยด้วยครับที่ถ้ามาช้านะ แต่ก็อยากแนะนำนะสำหรับใครที่อยากหาหนังสนุกดูผ่อนคลายนะครับแบบไม่ซีเรียสจริงไม่ต้องจริงจังมากดูเอาสนุกเดินเพลินได้ดูได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ฮะ ก็แนะนำเลยครับเรื่องนี้ Dungeons Dragons เกียรติยศในหมู่โจร Dungeons Dragons Honor Among Thieves นะครับ หรือ Dungeons Dragons เกียรติยศในหมู่โจรนะ เป็นหนังจากจักรวาลของบอร์ดเกมที่มีชื่อเสียงที่สุดระดับโลกเลยก็ได้ครับ ที่เรียกว่านี้ได้ความนิยมในหมู่ของทางฝั่งยุโรปอเมริกาครับ ส่วนบ้านเราจะมีเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะที่จะเล่นกันต้องคอยตามเพจเนี่ยครับ ก็คือบอร์ดเกมของ Dungeons Dragons เองฮะเป็น บอร์ดเกมที่ เป็นเรียกว่า Tabletop RPG Tabletop RPG คือเกมที่ได้อยู่บนโต๊ะมีฉากมีกระดาน มีลูกเต๋ามี คือมันต่างจากบอร์ดเกมที่ว่าเปิดแล้วเล่นใช่ไหมฮะอันนี้จะมีอุปกรณ์เยอะเลยทั้งหนังสือกฎลูกเต๋า character sheet นะครับแล้วต้องเล่นแบบหลายคนมากมี GM เล่าเรื่อง Player อีกประมาณ1คนหรือ 3-4 คนครับเป็นเกมบอร์ด Tabletop Game Party เรียกว่าคือ Tabletop Game Party ที่เล่นกันหลายคนนะครับ แล้วก็คือ ค่อนข้างจะนิยมมาก ในเมืองต่างประเทศแต่บ้านเรายังคงแค่ที่ผมสังเกตดูนะผมแจ้ว่าตอนนี้ มันมีการเล่นที่กว้างขนาดไหนครับ เพราะว่าผมเห็นก็คือรู้สึกว่าจะมีแค่ในเฉพาะกลุ่มอยู่นะฮะ ทีนี้คือในส่วนของหนังก็จะบอกว่าเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจาก ตัวของเกม Dungeons Dragons นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัวหนังมันจะต้องแบบไปศึกษาจักรวาลของเกมมาก่อนไหมหรือว่าต้องแบบไปศึกษาเรื่องราวในเกมมาก่อนไหมหรือว่าต้องไปดูหนังภาคเก่าก่อนเนี่ยคือ Dungeons Dragons นะครับ เคยมีหนังออกมาด้วยครับ ซึ่งในส่วนของหนังนะครับโผล่มาช่วงในปีประมาณ 2000 นะครับ ผมเคยดูทางที่ทีวีอยู่ มีทั้งหมด3ภาคด้วยกันนะฮะชื่อ Dungeons Dragons ศึกขุมมังกรบินนะครับ เป็น เป็นหนังที่ก็ไม่ได้ติดต่อกันถึงแม้เรียกว่าภาค1 2 3จริงแต่เนื้อเรื่องไม่ได้ติดต่อกันครับเป็นเนื้อเรื่องที่ว่า ให้ตีความว่าหนึ่งภาคหนึ่งเนื้อเรื่องหนึ่งเหตุการณ์นะครับให้ตีไปอย่างนั้น Honor Among Thieves ก็เช่นกันครับเป็นหนึ่งในอีเวนต์เหตุการณ์หนึ่งที่ไม่เกี่ยวโยงกับเรื่องราวอื่นในหนังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแค่ว่ามี setting อยู่ในจักรวาลของ Dungeons Dragons ครับก็คือสามารถดูได้เลยโดยไม่ต้องสนใจ หรือไม่ต้องรู้เรื่อง Dungeons Dragons ก่อนก็สนุกได้อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะว่า ในส่วนของหนังน่ะจะมีบางส่วนเลยที่ทั้งการพูดถึงหรือฉากเงี้ย ถ้าคนที่เคยเล่นเกมเคยสัมผัสเคยสารมานะครับจะว้าวอย่างผมบอกเลยผมนั่งอยู่ก็เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันผมแบบคือเพราะเราคุ้นเคยอ่ะเราเคยสัมผัสมาก่อนเงี้ยผมเคยสัมผัส Dungeons Dragons ผ่านเกมไปครับว่าจะเป็นซีรีส์ของ Neverwinter ที่เป็นทั้งออฟไลน์แล้วก็ MMO หรือซีรีส์ที่เป็น classic RPG ของพวก Baldur's Gate ไอ หรือแล้วก็ ผมลืมชื่อแล้วก็ Dragon Spear ครับแล้วจะมีส่วนของนิยายที่มีแปลไทยอยู่ด้วยนะเดี๋ยวผมหยิบดูนะนี่ฮะจะมีส่วนของนิยายที่จะแปลไทยด้วยนะครับเป็น Dungeons Dragons อีเวนต์ของ Dragon Lance นะครับหรือหอกพิฆาตมังกรผมเรียกนะเป็นศึกมังสู้กับมังกรนะครับที่ต้องหาหอก Dragon Lance เพื่อปราบมังกรที่แต่ว่าเหมือนแปลไทยจะแปลไม่ครบนะครับเพราะว่าผมไป search มาแล้วมี5เล่มจบนะฮะซีรีส์ของ Dragon Lance มี5เล่มจบแต่แปลไทยคือที่ผมหาเจอมีแค่3เล่มฮะก็เสียดายนิดนึงครับ ทีนี้มาสู่ของหนังต่อนะครับคือทีนี้จะบอกว่าคือตัวหนังอ่ะไม่จำเป็นต้องรู้ setting ของ Dungeons Dragons ก็สนุกได้แต่ ถ้ารู้มาก่อนอย่างเงี้ยก็จะสนุกได้บางส่วนทั้งการพูดถึงหรือฉากต่างๆเงี้ยก็อิงมาจากใน สถานที่ใน Dungeons Dragons นะครับยิ่งชอบเมืองหลวงหลักที่เราเห็นกันในหนังอย่าง Neverwinter ผมเรียกว่าเหมือนเมืองเริ่มต้นของผู้กล้าครับเพราะสังเกตดีว่า Neverwinter เนี่ยมักจะเป็นเมืองเริ่มต้นเสมอเวลาเล่นเกมครับทั้งในส่วนของออนไลน์ Neverwinter เห็นไหมก็เป็นชื่อเมืองเหมือนกันชื่อเมืองเริ่มต้นหรือใน Neverwinter ที่เป็นออฟไลน์ครับ ก็เป็นเมืองเริ่มต้นเหมือนกันที่เราตัวผู้กล้าเราจะได้ออกผจญภัยเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับก็เป็นเมืองเริ่มต้นเรียกว่าถ้าใครอยากสัมผัสจากวันนี้เริ่มที่ส่วนของเกม Neverwinter ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็น มันครอบคลุมดีเพราะว่ามันครอบคลุมดีแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสถานที่หลักในหนังเรื่องนี้ด้วยครับไม่ spoil นะเพราะว่ามันแค่ setting ของหนังฮะคือเหตุว่าเป็นเหตุการณ์สถานที่ไหนก็ Neverwinter คือสถานที่หลักของภาคในหนังHonor Among Thieves ครับ ทีนี้จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องและตัวละครนะครับที่ผมขอพูดถึงปาร์ตี้แก๊งตัวเอกที่จะปรากฏในเรื่องก่อนนะครับเพราะว่าก็คือคลาสเผ่าเนี่ยก็อิงมาจาก Dungeons Dragons นะครับก็จะประกอบไปด้วย อีกิตนะครับ หรือ Bard หรืออีกิต เป็นนักดนตรีคือคลาส Bard นะครับพวกนักดนตรีที่ถ้าตามจากประเด็นดีเนี่ยคลาสนี้จะเป็นคลาสสาย buff พลังโจมตีเพิ่ม defense เพิ่ม speed โดยการใช้พลังเสียงดนตรีอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครเคยเล่นเกม RPG Turn Based หรือเกม RPG ที่ว่ามีอาชีพนักดนตรีอยู่อ่ะก็จะเข้าใจได้ไม่ยากครับว่าBard ใน D&D ก็ประมาณนี้เหมือนกันครับคือคอย buff ร้องเพลง buff อย่างเงี้ยครับ แต่ในเรื่องของหนังนี้รู้สึกว่า อีกิตคราวนี้จะมาสายวางแผนมากกว่าครับเป็นหัวหน้ากลุ่ม เรียกว่าเป็น ไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มอ่ะผมมองว่าอีกิตเนี่ยเป็น bard ที่คอยวางแผนเป็นคนที่ เป็นมาสองทีมเรียกว่าอย่างมาสองทีมครับ ต่อไปคือโฟก้า the Barbarian นะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงในแก๊งปาร์ตี้ของอีกิตนะครับ ที่ทำภารกิจกันในภาคนี้นะฮะก็ตามชื่อครับ Barbarian นักรบคลั่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นสาวกล้ามโตพลังช้างสายครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่า Barbarian ของ Dungeons Dragons เวอร์ชันนี้ทำมาได้ดีมากครับ เพราะว่าสมเป็น Barbarian จริงคือทรงพลังทุบทีอย่างเงี้ยคือปกติเราจะเห็นคลาสบ้าพลังคือแบบวิ่งไปทุบนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็แบบมีฟันอย่างเงี้ย แต่ Barbarian เวอร์ชันของ Dungeons Dragons ครั้งนี้ผมว่าทำมาได้สมกับเป็น Barbarian ดีนะ คือเธอทุบอัดเหวี่ยงแบบต่อยทีนึงอัดทีนึงเนี้ยมันไม่ได้แบบปุ๊บปักปุ๊บปักแต่คือมันแบบปุ้งเปี้ยงกระเด็นกระเด็นกระดอนเลยครับ คือแบบเป็น Barbarian ผมรู้สึกสะใจอ่ะแบบนักรบคลั่งตรงนี้สิแบบ ไม่ใช่ฟัน <laughs> คือแค่ตัวโตเฉยแต่ว่าแรงฟันอะไรดูเหมือนคนธรรมดาครับ แต่คือแบบเจ๊แกอัดทีเหวี่ยงทีดอยกระเด็นปลิวไปเลยไงครับแบบนี่คือ Barbarian ที่เข้าท่าครับ ก็นะครับ ถ้าดูจาก role แล้วก็คือตัวละครสายแท้งเป็นตัวละครสาย strength สาย tank นะครับคอยรับ damage คอยอยู่แนวหน้าอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเลย ต่อไปคือซิส the Paladin นะครับคลาสโปรดผมเองซิสนะครับ เป็นเดี๋ยวผมขอให้ด้วยนะถ้าผมอ่านผิดนะครับพอดีอันนี้ผมเปิดดูจากเว็บ นะครับพอดีว่าผมลืมชื่อครับผมลืมชื่อผมตื้นตา costume แล้วก็จะเห็นคลาส Paladin มีบทอยู่นะครับผมชอบนะครับ ก็ ซิสเนี่ยเป็นในตัวละครสำคัญของเรื่องเลยครับ ที่ค่อนข้างจะเหมือน เป็นตัวละคร เหมือนคอยตบมุกครับ เพราะว่าในเรื่อง Dungeons Dragons เนี่ยค่อนข้างจะมีมุกตลกขันอยู่นะครับซิสจะเป็นเหมือนตัวละครหน้าตายฮะคือไม่ get มุกเงี้ยคอยสร้างเสียงเฮฮาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตามเรื่องของซิสที่เป็น Paladin เนี่ยก็คือนะครับน้องศักดิ์สิทธิ์มีเวทมนต์ต่างๆอย่างนี้ แล้วก็แบบใจบุญแล้ว บทบาทเขาเนี่ยเขาจะเหมือนเป็น carry ของทีมเรียกว่า carry เลยได้ครับ เพราะว่า คือซิสเนี่ย OP สุดในเรื่องเลย ตัวละครอื่นเนี่ย อย่างทั้งอีกิตหรือ โฮก้าเนี่ยค่อนข้างจะยังเรียกว่าเลเวลไม่ max ฮะหรือทั้งสองตัวละครนี้ยังเลเวลยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ซิกนี่คือเหมือน high class ตัวละครเลเวลสูงไปแล้ว power ต่างๆนี่คือแบบโอเคแล้วอ่ะโหดแล้วอย่างเงี้ย เป็น the แบกของเรื่องนี้เลยนะครับ คือไม่ใช่ว่าทั้งเรื่องนะถึงในกลุ่มปาร์ตี้พระเอกครับซิสคือ the แบกของทีมเลยฮะเป็นตัวแบกของทีมเลยนะครับถ้ามีคือมีหมอนี่คือรู้สึกว่าทีมพระเอกจะไปกันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็จะเป็นซีมอน the Sorcerer นะครับ หรือคือซีมอน จอมเวทเองครับ เป็น Sorcerer จอมเวทที่ ก็ตามภาษาสายเกม RPG คือพวก mage คอยร่ายเวทมนต์อยู่แนวหลังทำ AOE damage ทำ damage ประเภทเวทมนต์อย่างนี้ มีโฮก้าเป็นสายกายภาพ damage ใช่ไหมฮะก็มีซีมอนเป็นสายmagic damage ครับคอยไล่มนต์ต่างพ่อมดที่ก็ผมว่าซีมอนคือตัวโจ๊กของทีมเลย คือมีมุมตลกเฮฮาจากซีมอนเยอะครับ ก็ <laughs> เลยคือซีมอนเป็นตัวฮาแต่ก็เป็นที่เขาก็จะ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในเรื่องครับ ช่วงนั้นช่วงที่โผล่ในเรื่องตอนนั้นเนี่ย ยังไม่เก่งเท่าไหร่ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ก็คือใช้ว่าใช้ความจับพลัดจับผลูใช้สถานการณ์นะครับทำให้ซีมอนไล่มันเจ๋งๆขึ้นมาได้ครับ สุดท้ายนะครับคือโดริ the Druid นะครับ หรือคือโดริ Druid นั่นเองครับ เป็น ตัวละครเผ่าที่ไม่ใช่เผ่ามนุษย์ครับคนนี้ไม่ใช่มนุษย์นะ แต่คือเผ่าเทียฟิสนะครับ เป็นเผ่าปีศาจเฉพาะในจักรวาลD&D เลย เป็นเผ่านี้เป็นเผ่าที่ปรากฏแค่ในD&D นะครับ คือเผ่าปีศาจที่เป็นมนุษย์มาก่อน แล้วก็ทำใจปีศาจแล้วก็กลายร่างมีร่างกายเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจครับ แล้วก็เกิดเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวก็คือเป็น Druid ที่มีพลังในการแบบ เปลี่ยนร่างได้ครับ เป็นเผ่าที่คลาสที่ว่าคลาสที่กลายร่างเป็นปีศาจต่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ครับ ก็เรียกว่าถ้าใครอยากเห็น Druid ที่ค่อนข้างจะ ให้ความรู้สึกเหมือน Druid ที่เราคุ้นเคยในเกมดีอย่าง Warcraft อย่างนี้ หรือแบบตามเวลาเล่นเกมจีต่างที่เป็นเวทมนต์กลายร่างครับ น้องโดริน the Druid ถือว่าทำให้ เหมือน Druid ที่เราคุ้นเคยดีครับ แบบไม่ใช่แค่ไล่เวทมนต์อย่างเดียวแต่คือกลายร่างได้ด้วยนะแล้วก็มีข้อจำกัดอะไรอย่างนี้ด้วยครับถือว่าคือเป็น Druid ที่รู้สึกตรงปกที่สุดเลย ซึ่งเรานะครับก็เป็นเรื่องราวของอีกิตนะครับ ที่เขาเนี่ย เคยมีชีวิต อยู่ในบัญญัติของกลุ่มพระใดสักครั้งก่อนผมขออภัยผมลืมจริง <laughs> คือเป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มบัญญัติกลุ่มภาคีสักกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่คอยทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องดูแลบ้านเมืองอย่างเงี้ยครับเขาเกิดหมดศรัทธาขึ้นมานะเพราะว่าบัญญัติไม่สามารถช่วยครอบครัวเขาได้ครับเขาเสียเมียไปแล้วก็เลยต้อง เลี้ยงดูลูกอยู่คนเดียวครับ ซึ่งด้วยความลำบากยากเข็ญเนี่ยครับทำให้เขาทั้งอีเกรด โฮก้าซีมอนและ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ <laughs> แค่นี้นี้ ซีมอน แล้วก็ร่วมกับตัวร้ายของเรื่องอย่างฟอร์เกสนะครับคาร์ดเดอะโรก ครับที่ทั้ง5คนนี้ ได้ ตั้งคณะกลุ่มโจรขึ้นมาครับคอยปล้นสะดมคนรวยอย่างเงี้ยครับเน้นคนรวยมากอย่างเงี้ย คือคอยปล้นเรื่อยๆปล้นเรื่อยๆปล้นหากินในการแบบทำภารกิจบ้างไปปล้นคนรวยบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมาครับเมื่อเขาได้รับคำสั่ง ไม่เชิงสิเรียกว่าได้รับคำว่าจ้างมาจากตัวร้ายของเรื่องครับแม่มดแดง แม่มดแดงเนี่ยครับคือตัวร้ายของเรื่องเลยแล้วก็หลอกใช้กลุ่มตัวเอกครับให้ไปขโมยสมบัติที่หนึ่งที่ในแดงนั้นมีกับดักครับและคือก็ จัดฉากขึ้นมากับ โซเกนนะครับเพื่อจะ หลอกใช้โซเกนเพื่อทำภารกิจบางอย่างของเธอนะครับแล้วกลุ่มของภารกิจเนี่ยก็เกิดแตกแยกขึ้นมาครับคือโดนจับกันบางคนก็ หลบหายไปนะครับแล้วจากนั้น ก็จะติดคุกอยู่พักหนึ่งอีกิจกับ โอก้าก็ได้กลับมารวมกลุ่มกับซิมอนนะครับแล้วก็ตั้งตี้หากลุ่มตี้ใหม่เพื่อจะหาทางไปหยุดยั้งฟอร์เกนและก็แม่มดแดงนะครับเพื่อจะหยุดยั้งแผนร้ายเขาครับที่แม่มดแดงวางแผนไว้ทำสักอย่างกับเดวิลวินเทอร์ซึ่งก็มานี่แหละครับกับเนื้อเรื่องคร่าวของเดวิลวินเทอร์ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับก็คือ มีตัวเอกมีปมตั้งตี้ไปทำภารกิจหยุดยั้งตัวร้ายครับนี่คือคร่าวเลยของเดวิลวินเทอร์มีบาร์นี้เลยครับเนื้อเรื่องก็เข้าใจไม่ยากเลยผมโอเคเลยนะเนื้อเรื่องเข้าใจไม่ยากแล้วก็มีมุกตลกโปกฮาผสมปนไปครับคือ อาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นหนัง masterpiece นะครับเพราะว่ามัน สนุกไหมผมว่ามันสนุกนะมันก็สนุกดีตามสไตล์หนังผจญภัย comedy ครับ ผมแค่รู้สึกเสียดายหน่อยครับส่วนตัวผมเสียดายหน่อยตรงที่ว่าพอเห็นตัวอย่างอ่ะผมอยากให้หนังมันเป็นโทนจริงจังกว่านี้หน่อย ครับเพราะว่าอันว่าผมชอบหนังธีมแบบมานะครับถ้าใครเคยดูรีวิวหนังสดวิวรีวิวผมหนังผมเนี่ยจะเห็นว่าผมมักจะ พูดถึงว่าผมชอบหนังแนวแบบจริงจังอย่างแบ็กแมน Dark Knight หรือหนังดูหรือแบบหนังแบบ Lord of Rings เนี่ยครับพอเจอก็มาครั้งแรกผมก็คาดหวังว่ามันจะเป็นโทนนั่นไงแต่ก็โอเคเห็นตัวอย่างจะได้แหละเพราะว่านะสุดยุคนี้โทนเฮฮาก็จะ ให้คนมาดูได้เยอะกว่าครับเรียกคนดูเยอะกว่าและผมว่าก็สตาร์ทดีอยู่นะเพราะว่า Dungeons Dragons ห่างหายจากวงการหนังไปนานมากครับ20 กว่าปีเลย20 กว่าปีเลยที่ไม่มีหนัง Dungeons Dragons ออกมา ครับพอมาอย่างเงี้ยพอมาฉายยุคนี้ก็ต้องใส่ธีมโทนมันตลกๆหน่อยเสพง่ายหน่อยซึ่งอันนี้ผมว่าก็โอเคแหละ ฉะนั้นใครที่อยากไปดูไม่ต้องกังวลครับว่าจะต้องรู้เรื่องราวรู้ setting ก่อนหรือเปล่าไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะว่าในเรื่องนี้เข้าใจง่ายมากอาจจะงงเรื่องสถานที่นี้หน่อยๆแต่ก็ โอเคอยู่นะมันถ้าคุณไปดูแบบไม่จริงจังอ่ะแบบไม่คิดอะไรมากอย่างเงี้ยดูสนุกอ่ะมันก็ดูได้แหละแต่เขาคนที่จะจริงจังผมแนะนำว่าให้หาข้อมูลสถานที่ต่างๆมาก่อนครับหาข้อมูลเรื่องราวต่างก่อนอย่างพวกเลวิสาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวร้ายสำคัญของ Dungeons Dragons นะครับถ้าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องราวมาก่อนเงี้ยก็อาจจะงงได้ว่ามันคือใครคือกลุ่มอะไร ทำหน้าที่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวหนังต้องบอกว่าไม่ได้บอกเลยครับว่ากลุ่มเลวิซานี้มาจากไหนนะครับมันมีที่ไปที่ไปไงมันเนื้อเรื่องไม่ได้บอกเลยครับในหนังไม่ได้บอกเลยต้อง ไปศึกษาเอาเองอีกทีนึงครับ สำหรับคะแนน Dungeons Dragons นะครับ ผมให้ไปที่ A เลยครับ A เลย สนุกใช้ได้เลยครับ คือดูเอามันดูเอาเพลินได้เหมือนกันนะ ใครอยากหาหนังที่ว่าดูเพลินๆสบายๆไม่คิดมากครับ ผมว่า Dungeons Dragons คือคำตอบที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าคือตั้งแต่ต้นจนท้ายเรื่องครับ เราก็จะเห็นกลุ่มพระเอกเนี่ยทำภารกิจต่างๆครับ คือมีทำ side quest ไปหาพวก ไปหา item ไปหาอาวุธ ไปหาของต่างมา buff ให้ตัวเองอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบไปจัดการคนร้ายตอนท้ายอย่างเงี้ยเนื้อเรื่อง ก็ pattern ไม่ยากมันค่อนข้างจะ pattern ตายตัวหน่อย เดาไม่ยากเลยครับเนื้อเรื่องก็เดาไม่ยากเท่าไหร่ มีจุดพลิกโผล่ไหมก็ไม่เท่าไหร่ ซึ่ง อันนี้ผม ต้องบอกว่าถ้าคุณชอบสัตว์ประหลาดใน Dungeons Dragons คุณชอบแน่นอนครับ เพราะว่ามีสัตว์ประหลาดออกมาเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะเจ้า Timbersaw น้องตุ้ยนุ้ยประจำนะ อันนี้บอกว่า Timbersaw ครับเป็นหนึ่งในบอสของ Dungeons Dragons ที่ในตั้งแต่เวอร์ชันบอร์ดเกมแล้ว ก็เป็นบอสยุคแรกเลย แต่เวอร์ชันนี้กินอิ่มมากครับ น้องตุ้ยนุ้ยน่ารักน่ากอดมากเลย ผมนั่งขำอยู่ในโรงเดียวผมรู้ใครเป็นแบบนะแต่ผมขำฉาก Timbersaw ผมที่สุดนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงนี้นะครับ ใครเคยดูมาแล้วคิดยังไงชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ นี่ก็เป็นความส่วนตัวผมนะที่ดูมาแล้วก็ที่ใครชอบตรงไหนชอบตรงไหนก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะฮะก็ ถ้าสำหรับวิดีโอนี้ลงแล้วก็หมายความว่าเดี๋ยววิดีโอต่อไปเป็นส่วนของ Super Mario Movie นะครับ ก็รอติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราพี่ขับด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโอเกี่ยวกับของเล่น หนังสือหนัง movie ต่างตามด้วยนะแล้วกลับดูกันได้เลยนะครับ เป็นเพจป้ายยานะครับ <laughs> เป็นช่องป้ายยานะครับ <laughs> ก็สำหรับวิดีโอนี้จบลงเพียงนะครับแล้วปล่อยวิดีโอนะครับสวัสดีก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย